สวัสดีครับ พบกับช่องไทยมอญ Channel นะครับ วันนี้ก็พามากินข้าวยามดึกกันอีกแล้วนะครับ วันนี้หยุดแต่ก็ยังกินข้าวยามดึกกันอยู่นะครับ วันนี้กับข้าวก๊อฟก็จะมีเป็นแกงไข่นะครับ แกงไข่อันนี้เดี๋ยวก๊อฟทำให้ดูตอนท้ายคลิปด้วยนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ โอเคก๊อฟแกงแบบง่ายๆมากเลยนะครับพี่ แล้วก็จะมีเป็นขาหมูนะครับ อันนี้ซื้อมาจากที่ตลาดนะครับ วันนี้ได้ไปตลาดนะครับ ก็จะซื้อมาไม่กี่อย่างเองนะครับ ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยซื้อได้ไม่เยอะนะครับ มาครับ เริ่มกินกันเลยดีกว่านะครับ มาครับพี่ๆน้องๆกินข้าวกันครับ อ๋อลืมบอกนะครับว่ามีผักแล้วก็น้ำพริกนะครับ น้ำพริกอันนี้แฟนเป็นคนทำนะครับ แต่ก็น่าจะไม่ไม่ได้กินนะครับ จะกินกับข้าวนะครับ กับข้าวก็เยอะแล้วนะครับ แฟนไม่กินกับข้าวกับก๊อฟนะครับ เขากินน้ำพริกนะครับ <laughs> ข้าวก๊อฟก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ ข้าวเยอะนะครับ ครับกินมือเหมือนเดิมนะครับ ก่อนกินก็ต้องล้างมือทุกครั้งนะครับ อันนี้แกงไข่กรอบนะครับ ตอกไข่ใส่นะครับ ถ้าจะให้แบบว่าสวยๆเลยก็ต้องแบบต้มไข่ก่อนนะครับ แต่อันนี้ก๊อฟไม่ได้ต้มนะครับ เน้นความรวดเร็วนะครับ คิดว่ากินกินแล้วก็เหมือนกันนะครับ <laughs> บางคนก็อาจจะประณีตนิดนึงนะครับ นี่นะครับ อืม อร่อยครับ วันนี้ได้ไปตลาดนะครับ แล้วก็ไปซื้อมะขามมานะครับ ถูกใจมากเลยครับ อืม อืม ขาหมูครับ อืม อืม ขาหมูก็อร่อยครับ เดี๋ยวก็จะมาลองกินน้ำพริกของแฟนนะครับ เขาบอกว่าต้องจิ้มจิ้มนะครับ <coughs> นี่นะครับ อ่ากล้องชัดไหมเอ่ย อืม อร่อยอยู่ครับ ไม่รู้ว่าทางภาคอีสานเขาเรียกยังไงนะครับ อืม ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยว กินนิดเดียวพอนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เขาเก็บไปกินพรุ่งนี้ด้วยนะครับ กินของเขาเยอะไม่ได้นะครับ อืม ครับก็กินแกงไข่กรอบไปนะครับ <laughs> อืม แอบจิ้มครับ แอบจิ้ม อืม อืม ตักยากนะครับ ตักชิ้นใหญ่เลยครับ อืม เสียดายนะครับ มันมีไม่มีขนมจีนครับ ขาหมูออกหวานนะครับ อันนี้ออกเปรี้ยวเผ็ดนะครับ <coughs> เข้ากันได้ดีเลยนะครับ เอาละครับ ก็ทานจบกันไปอีกหนึ่งมื้อนะครับ กับขาหมูหนึ่ง หนึ่งชามนะครับ แล้วก็แกงไข่หนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำพริกของแฟนนะครับ แล้วก็มีผัก นิดหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็ อร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็อิ่มมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ก๊อฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ขอก๊อฟขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกงไข่กันนะครับ เห็นพี่ๆขอเข้ามาหลายคนนะครับ เราก็เลยจะมาทำแกงไข่ให้ดูนะครับ นี่ก็จะใส่น้ำมันพืชไปนะครับ จริงๆก็ทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับ แต่ว่า อยู่ในช่องแดงนะครับ ก็มีนะครับ แต่ว่าช่องนี้ก็มีนะครับ แต่ว่าน่าจะอยู่เป็นท้ายๆคลิปเลยนะ ลงไว้นานแล้วนะครับ พอน้ำมันเดือดได้ที่แล้วนะครับ ก๊อฟก็จะใส่เครื่องแกงที่ก๊อฟตำไว้นะครับ ก็จะมีหอมแดงกับพริกนะครับ มาเจียวให้หอมก่อนนะครับ ถ้าอยากได้สีให้สวยขึ้นก็ใส่พริกป่น ของอันนี้นะครับ เป็นพริกที่บ้านนะครับ สีมันก็จะแดงแล้วก็สวยขึ้นนะครับ ก๊อฟก็จะใส่ไปเล็กน้อยนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ กลิ่นก็จะฉุนนะครับ วันนี้ก๊อฟจะตอกไข่ใส่นะครับ มันจะลดขั้นตอนในการ ต้มไข่นะครับ บางทีต้มไข่ก็จะใช้เวลาอีกแบบนึงนะครับ แต่ว่าตอกไข่ใส่ก็จะอร่อยอีกแบบนึงนะครับ ทำสูตรเดียวนี้ก็แกงได้หลายแบบนะครับ แกงไก่ก็ได้นะครับ นี่นะครับ หอมแดงเราเริ่ม ไหม้หน่อยๆแล้วนะครับ อันนี้ก๊อฟก็จะใส่น้ำกะปิลงไปนะครับ กะปิสักหัวแม่มือนะครับ แล้วก็ผสมกับน้ำนะครับ แล้วก็มะขามเปียกนะครับ ก๊อฟกลัวไม่ไม่เปรี้ยวนะครับ ก๊อฟก็ใส่ไปทั้งยวงเลยนะครับ ปรุงรสไปได้เลยนะครับ หรือจะปรุงทีหลังก็ได้นะครับ ก็จะมีเกลือครับ หนึ่งช้อน ชูรสครับ อีกหนึ่งช้อน แฟนชอบบ่นนะครับว่ากินชูรสเยอะ ก็ลืมใส่ขมิ้นนะครับ จริงๆขมิ้นต้องใส่ตอนที่น้ำน้ำมันเดือดๆนะครับ อันนี้ใส่ไปเล็กน้อยพอนะครับ ใส่ทีหลังก็ได้ <laughs> กับแกงได้มั่วมากเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เติมน้ำเข้าไปอีกหน่อย ก๊อฟจะแกงสามฟองนะครับก๊อฟกินคนเดียวนะครับ แฟนไม่กินด้วยนะครับ ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ สามฟองเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ปิด ปิดหม้อไว้นะครับ ให้ไข่มันสุกก็กินได้แล้วนะครับ ก็แกงมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แกงไข่แล้วก็จะสุกแล้วนะครับ ก็แกงไม่ค่อยพิถีพิถันนะครับ แต่ว่าก็กินง่ายๆนะครับ ก็คือ ใส่ใส่ลงไปแล้วก็กินได้เลยนะครับ โอ้ อันนี้ไข่ติดกระทะนะครับ แต่แนะนำทุกคลิปเลยนะครับ ว่าถ้าเป็นไข่เป็ดจะอร่อยกว่าไข่ไก่นะครับ อันนี้วันนี้น้ำก็จะเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ลองชิมดูนะครับ ถ้าได้รสชาติ เผ็ดเปรี้ยว แล้วก็เค็มนิดๆนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ ได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวแกงให้น้ำมันแห้งกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็กินได้แล้วนะครับ